ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพงษ์มนู ทองหนัก รวมไทยสร้างชาติวังทองเนินปางจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้จะขอหารือกับท่านประธานเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวเนินปางและนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เดินทางมาเที่ยวบ้านมุง อำเภอเนินปางจังหวัดพิษณุโลกซึ่งผมได้รับการร้องเรียนจากท่านวัชระพุ่มพฤกษ์สจ.เขตเนินปางท่านนายกสุวรรณธนขันธ์นายกอบต.เนินปางท่านจตุรพร ทรงพุทธ ประธานกตตลสภ.เนินปางและท่านนายกสุชาติน้อยจันทร์นะครับอดีตนายกอบต.บ้านมุงว่า ขณะนี้นักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เดินทางมาเที่ยวที่บ้านมุง ของอำเภอเนินปางเป็นจำนวนมาก มาดูความสวยงามของเขาหินปูนที่มีความพิสดารอย่างยิ่งมาดูค้างคาวในการค่ำคืนที่บินออกจากถ้ำสวยงาม มาตั้งแคมป์ปีนผาและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนใหญ่ ผ่านถนนทางหลวงหมายเลข11มา1115จากสากเหล็กมาเนินมะปางมาบ้านมุงซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นเดียว มีรถวิ่งสวน นะครับส่วนใหญ่แล้วพี่น้องได้รับอุบัติเหตุเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงตลาดอำเภอเนินปางไปถึงบ้านมุง มีโค้งหลายโค้งและบางโค้งไม่มีสัญญาณไฟและไม่มีไฟลายทางทำให้พี่น้องเนินมะปางของผมเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหลายรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านมุงเรียกว่าโค้งร้อยศพ ดังนั้นจึงฝากท่านประธานไปยังกรมทางหลวงนะครับว่าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำรายได้ให้กับพี่น้องเนินมะปางพี่น้องบ้านมุงในอนาคตเป็นอย่างมากและในอนาคตไม่กี่ปีทราบว่าน่าจะ มีความสวยงามและมีนักท่องเที่ยวมากพอๆกับเขาค้อหรือที่อื่นดังนั้นจึงฝากท่านประธานไปยังกรมทางหลวงว่าช่วยขยายถนนจากสี่แยกสากเหล็กไปถึงบ้านมุงจำนวน28กิโลคงเป็นเงินไม่มากแต่ว่าเราจะได้จากการลงทุนมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีที่แล้วมีบริษัทภาพยนตร์มาถ่ายภาพยนตร์และได้ฉายในประเทศไทยแล้วเรื่อง The Creator ขณะนี้ได้ฉายที่ประเทศไทยแล้วทำให้ทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยอย่างดีและเชื่อว่าในอนาคตนักท่องเที่ยวจะมาบ้านมุงเป็นอย่างมากดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจึงฝากท่านประธานนะครับนั้นได้ช่วยประสานกับกรมทางหลวงเพื่อของงบประมาณขยายถนน4เลนจากสี่แยกสากเหล็กไปบ้านมุงจำนวน28กิโลด้วยครับขอบคุณครับ